งานบอลครบรอบ ห้าสิบห้า ปีช่อง สาม ไร้เงาเบลล่าราณี ล่าสุดรู้สาเหตุแล้ว สิ้นสุดไปแล้วสำหรับงานกีฬาประจำปีของเหล่านักแสดงช่อง สาม กับงานบอลช่อง สาม ห้าสิบห้า ปี New Energy พลังใหม่ไร้ขีดจำกัด ที่ขนทัพเหล่านักแสดงในสังกัดมาร่วมโชว์ ร่วมเต้นร่วมร้อง และแข่งขันฟุตบอลณสนามสุพัชราไสยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา แต่กลับไร้เงานางเอกสาวแถวหน้าของช่องอย่างเบลล่าราณี หากเป็นแฟนๆจะทราบกันดีว่าเบลล่าราณีนั้นไม่เคยพลาดงานบอลเลยสักปี แถมทุกๆปีเธอยังออร่าอย่างมาก อย่างงานบอลครบรอบ ห้าสิบห้า ปีเมื่อปีที่แล้ว เบลล่าราณีก็จัดโชว์หวานๆคู่กับคู่จิ้นสุดฮอตอย่างหนุ่มเจมส์มาให้ได้ฟินกันแบบจุใจ หรือจะงานบอลครบรอบ ห้าสิบสาม ปีเมื่อ สอง ปีก่อน เธอก็ได้ขึ้นโชว์ปังๆร่วมกับเพื่อนนักแสดง บอกเลยว่าทั้งสวยทั้งชายเลยล่ะค่ะ หรือที่ฮือฮากันสุดๆก็คงเป็นงานบอลครบรอบ สี่สิบแปด ปีในลุคการะเกดกับพี่หมื่นหรือโป๊ปธนวัฒน์ขวัญใจแฟนๆทั่วทั้งประเทศกับผลงานสร้างชื่อของทั้งคู่ ในตอนนั้นอย่างเรื่องบุพเพสันนิวาสที่เคมีเล่นเอาแฟนๆกรี๊ดกันลั่นสนาม ทว่างานบอลปีล่าสุดนี้กลับไม่มีนางเอกสาวเบลล่าราณีทำเอาหลายคนต่างออกมาตั้งคำถามว่าสาวเบลล่าไปไหน เพราะปกติเธอจะมาร่วมงานทุกครั้ง แถมยังเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของช่องอีกด้วย ทำให้มีบางคนนั้นคาดเดาไปถึงเรื่องสัญญาของเธอว่าใกล้จะหมดแล้วหรือไม่ ซึ่งล่าสุดค่ะสาวเบลล่าราณีก็ได้ออกมาตอบแล้วว่าทำไมถึงไม่ได้ไปงานในครั้งนี้ โดยเธอได้กล่าวว่าเธอกลับมาไม่ทัน เพราะไปทำงานที่ต่างประเทศ ไปต่างประเทศครั้งนี้ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวเท่านั้น แต่ก็ยังไปทำงานด้วย มีการติดต่อกันไว้แล้ว ก็เลยมีการล็อกคิวคลาดกันไป ไม่คิดว่างานบอลจะจัดท้ายเดือน เพราะปกติจะจัดอยู่กลางเดือน ก็เลยไม่ได้ไปงานในครั้งนี้นั่นเอง
ตอนแรกก็ไม่ไม่คิดว่าแบบเหมือนงานบอลจะจัดแบบท้ายเดือน เพราะปกติก็จะจัดอยู่กลางๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่ได้ไปร่วมงานปีนี้
ซึ่งเบลล่าก็ยังเผยว่าเธอเสียดายอย่างมาก เพราะที่ผ่านมาไม่เคยพลาดสักปี แต่ปีนี้ก็แอบแอบดูคลิปเพื่อนในงานอยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องสัญญาก็ยังคงมีเหมือนเดิม ซึ่งแฟนๆที่เสียดายขึ้นสแตนเชียร์ สาวเบลล่าก็บอกว่าเดี๋ยวก็อาจจะมีการนัดแฟนคลับในงานต่อๆไปแทนนั่นเองค่ะ
ก็เอาจริงๆตั้งแต่อยู่มาก็ไม่เคยพลาดสักปีค่ะ ก็แอบดูเพื่อนๆอยู่
แม้จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายไม่น้อย แต่เชื่อว่าแฟนๆทุกคนเข้าใจ เพราะช่วงนี้เบลล่าราณีก็ถือได้ว่าเป็นนางเอกที่งานรัดตัวมากๆ ไปต่างประเทศครั้งนี้แม้จะไปทำงาน แต่เจ้าตัวก็ยังเจียดเวลาเที่ยวพักผ่อนให้หายเหนื่อย โดยสาวเบลล่าก็ยังได้โพสต์ภาพเที่ยวทะเลทานอาหารอร่อยๆ มาให้ได้ชมกันอีกด้วย อย่างล่าสุดตอนนี้เธอก็ยังคงออกงานอีเวนต์แบบช่ำๆ ส่วนงานบอลช่องสามปีหน้าจะมีสาวเบลล่าไปร่วมงานด้วยหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันละค่ะ